สำหรับคลิปในวันนี้นะครับบอกเลยว่าผมเนี่ยไปเล่น map เถื่อนเนี่ยนะครับบอกเลย map เถื่อนนี้เนี่ยเกรียนมากๆล้อเลียน อาร์ พี ได้แล้วก็ไอเลสนะครับผมของแอดมินเหมือนกันนั่นแหละคือเขาชื่อเลสนะนูเปอร์นั่นแหละเลสเลสหรือเปล่าใช่ปะ
เลนเลนเลน
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันว่า map เนี่ยจะเกรียนจะฮาขนาดไหนนะครับแล้วก็ท้ายคลิปเรามี พี วี พี เหมือนเดิมนะครับมาดูฝีมือวายโอ๊ตพัฒนาการเป็นยังไงนะครับผมพูดเหมือนแบบพวกไอเซเมอร์อะไรเงี้ยนะครับผมนี่ผมก็ไม่ได้ด่าเขานะแต่คือแบบมาดูพัฒนาการผมได้นะครับโอเคคลิปนี้เนี่ยขอสักประมาณ สองพัน ไลค์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยละกันโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map ลาดพีชด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย มึงว่าอะไรนะเพื่อน
เออนะ
เออเกิดอะไร
กล้องเองกล้องกล้องเองเบอร์อ้น
เกิดเกิดกูเบื่อ
เออเบอร์ว่ารักทองอ่ะเออ
เอ๊ะแปลว่าอะไรอ่ะ
เบอร์บอกว่ารักเธอเอ้ย
เอ้ ย อีดอก เอาล่ะคนดูขอกราบสวัสดีเข้าสู่เกมเกมสุดเออ gaming แล้วกันนะเกมนี้เนี่ยกูบอกเลยวันนี้เราก็มาอยู่กับ KINGNONKD แล้วก็นูเปอร์เนี่ยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน map อะไรวะเนี่ยนูบ
แบบอะไรไม่รู้บอกฟุตเหรอ
Blox Fruits ไงเออ Blox Fruits ไง
เปลี่ยนไป
มันก็คือ map Blox Fruits นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะแจกลิงก์ map ด้วย
ตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
ตัวเหี้ยเลยเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยไม่รู้ดิ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิว map นะครับผม map Blox Fruits เนี่ยนะครับผมนะเขาเรียกว่า Blox Fruits เถื่อนแล้วกันบอกเลยว่า map นี้เนี่ยทำออกมานะครับได้สุดเกรียนสุดฮาสุดมันมากๆดูดิดูหน้าหน้าเห็ดเชี่ยเลยเดี๋ยวสัตว์มึงเล่นมาริโอเหรอฮะอันนี้มันเห็ดมาริโอเนี่ยเอาล่ะคนดูครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิว
เปิดเปลี่ยน
map กันในวันนี้นะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครับให้ครบ สองพัน ไลค์ขึ้นไปด้วยรายการเรามาเล่นกันเอ้ากูตายนูบได้ไงอ่ะ
เอ้ย ได้เฉยเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีคนใช้คำสั่งพระเจ้ากันเหรอ
เออ
มา
ใช่เองแหละ
เอามึงใช้เหรอ มึงกดมึงทำที่อะไรใช่เหรอดีๆอ๋ออันนี้เหรอมึงมึงอย่านะพี่เดี๋ยวคนอื่นใช้เดี๋ยวแล้วเราตายทั้ง
ไอ้
map นะนุ๊บ
เงียบ <chuckles> สแปมเหรอ
เชย โอ
สแป้ม
เพิ่งนะเดี๋ยวเรามารีวิวดาบมันดีกว่ามึงมาหากูก่อนอยู่ไหนเนี่ย
ไหนอะอยู่ไหนมันมันรกไปหมดแล้ววะ
นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอยู่ตรงที่ไอไอหมูอะไอหมูอะ
โอเคโอเคโอเค
ไอไอไอหมูไอหมูจับค้อนน่ะเห็นไหม
เห็นมาละ
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง คือโยรุเนี่ยมันคือไม่ใช่โยรุธรรมดานะคนดูโยรุวาร์ปได้เออวาร์ปได้นี่เห็นปะนี่นี่โคตรเฟี้ยวอ่ะบอกเลยอันต่อไปนี่คืออะไรวะดาบอะไรวะดาบฆ่ามึงได้ปะ
ปันทีนี่วาร์ป Nope.
ฆ่ามึงได้แทงตูดได้ปะ
แล้วท่ามันให้เกียรติอย่างเลยวะ
แทงตูดหน่อยนะเปิดมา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 โอ้โหไม่ได้นะครับอันนี้คืออะไรลูกบอลดักเกิลบอลเหรอกดไปได้เลยวะ
หรือว่าเอ้ยใส่แล้วมันอยู่บนหัวเฮ้ยพลัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพลังพลังเชี่ยดูเปิดพลังเว้ยเชี่ยมาเว้ยมาเว้ยมาดิมาดิเออตายเฮ้ยตายเลยเหรอ
โคตรแรง
อู้แรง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 
โอพีจัด
เชี่ยเลยเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย คืออะไรวะอ้ามเดี๋ยวเราไปรีวิว map เลยละกันนะครับเดี๋ยวเราใช้เป็นพรมเนาะเลขสามเป็นพรมอ่ะไปะก็คนสร้างแบบนี้เป็นคนสร้างเดียวกับไอ้นั้นป่ะวันพีซไอ้ที่เราเกียร์เกียร์สี่แล้วป่ะหรือว่าไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
อาจจะคนละคนกันอะ
คนละคนกันเนาะเอาล่ะมาเรามา map แรกกันก่อนเราเกิดมาเนี่ยเราจะอยู่ตรงนี้ครับปราสาทนี่นะครับผมไม่ใช่ดิคอลเซียมเนาะของอ่าโลกหนึ่งนั่นเองนะครับผมนี่จะมีพวกแบบเกรียนๆน่ะดูดิ <laughs> เชี่ยเลยเดี๋ยวนุ๊บอะไรเนี่ย
ดูดู
อย่าบอกนะนั่นไงดาบพิฆาตอสูรกันเหรอเชี่ยแล้วมีหมาปักอะไรเนี่ยหมาพันอะไรเนี่ยชิบะเหรอโอ้โห
ดู
แล้วมีผลปีศาจนะกินเกรียนตรงนี้ด้วยนะครับผมโคตรจี้โอเคก็ประมาณนี้สำหรับปราสาทตรงนี้นั่นเองนะครับ
กินดา
ไหนอินดาอยู่ตรงไหนอินดาตรงนี้ดีกว่าเออกูกูหาหนึ่งนี่อินดานะครับแล้วก็
กินดา
แล้วก็บัลเลตนั่นเองนะครับนี่มา
เปลี่ยนหมดเลย
มาเกาะลิงดิมาเกาะลิงดิเฮ้ยเกาะลิงรู้สึกว่าแปลกว่ะไม่มีเหมือนคนอื่นปะเกาะลิง
ขี้เกียจทำมาบอก
เออว่ะเกาะลิงไม่มีเว้ยเฮ้ยเกาะอื่นก็ไม่มีเว้ยเฮ้ยแต่ว่าพวกแบบเอฟเฟกต์แสงนี่คือแบบมีมับมีมับนะไอ้เชี่ยกูนึกไฟวัดไม่ก็ไฟศาลพระภูมิอ่ะมึงดูดิเชี่ยเอ้ยคำหยาบเยอะขออภัยด้วยนะครับก็ต่อไปนะครับเอ้ยเกาะเอาง่ายนะครับ เกาะต่อต่อไปเนี่ยผมคิดว่าน่าเหมือนเดิมนะนุ๊บเนาะไม่น่าเปลี่ยนไปนะครับผมเกาะอื่นๆอ่ะตรงนู้นอ่ะไม่น่าเปลี่ยนไปนะครับจะเปลี่ยนแค่ประมาณนี้เนาะ
ใช่
เกาะแรกเกาะเริ่มต้นแล้วก็เกาะนั่นนะครับผมเกาะข้างหลังเป็นภูเขาไฟนะครับลองลองไปเดี๋ยวเราลองไปดู
ท้องฟ้าวันนู้น
ไหนท้องฟ้าเขาเปลี่ยนไป
เขาเอาเอาท้องฟ้าอันไหนมาวะเนี่ย
<laughs> ท้องฟ้าเชี่ยอะไรไม่รู้นะ โอ้ดูดิดู
ไหนวะ
โอ้เชยโลก Blox Fruits เปลี่ยนไปถ้าเกิด Blox Fruits เป็นอย่างนี้นะคนมันจะเล่นเหรอ
โดนแฮกคือคุณโดนแฮก
<laughs> มีคนดูบอกเอ้ยโอ๊ตมึง hack ปะเนี่ยไม่ใช่นะครับอันนี้ก็คือแบบมันเป็น map เถื่อนนะคนดูนี่ดูดิคือเขาเหมือนกับจงใจทำมาล้อเลียนแอดมินเนาะประมาณนั้นนะครับกินเกียร์นะคนดู
ใช่ เก็บกดหรือเปล่า
เก็บกดหรือเปล่าเนี่ยเออมีทั้งเกาะแรกนะครับอันใหญ่แล้วก็เกาะแรกอันเล็กเว้ยโคตรบ้าเลยว่ะเฮ้ยอันนี้แม่งอุตส่าห์แบบเหมือนเหมือนอยู่นะแต่คือภาพเขาเหมือนกับปรับกากากเนาะ นเปอร์กากที่สุดอ่ะ
น่าจะทุกแมปเลยอะ
อืมส่วนมากเลยเนาะไอ map เถื่อน map นั้นก็ทำไม่ใช่หรอใช่ป่ะ
ใช่
ทำให้ภาพมันกากโอเคอันนี้คือ map ภูเขาไฟไม่ได้เกาะภูเขาไฟนี่นะครับหรือว่าอาคาพายุอยู่ไหมนี่ขอไปดูดิ วูฟ อ้าวอาคาประยุทธ์หายไปนะครับผม มันไม่เหมือนนะมันไม่เหมือนนะมันมันเหมือนมันทำใหม่เลยนะตรงเนี้ยเออมันเหมือนมันทำใหม่เลยไม่มีทางนะ
บินเร็วจัดเลยวะ
จริงมันจะมีทางขึ้นปะถ้าจำไม่ผิดตรงนี้
ขึ้นเหรอ
อืมใช่ปะมึงมาเกาะนี่ดิเนี่ย
เนี่ยอยู่นี่แหละ
ไหนวะอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงนี่นี่นี่มึงเหมือนโปรเลยนูเปอร์วับไปวับมา
เร็วเกิน
เปิดโปรไปแบบเปิดโปรไปแบบแบบพี่ได้มีเปิดเหรอ
<chuckles> บินเร็วเกินเดี๋ยวปรับให้มัน
เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนมันปรับมันปรับเลยนั่นน่ะเห็นปะมันมันเอาลบอะไรสักอย่างออกไปเนี่ยเออ
บินช้าก่อน ทางขึ้น
ใช่
อยู่ไหนวะ
นี่ไงมันจริงๆมันทางขึ้นตรงเนี้ยเออ
ไม่มีเหรอ
มันไม่มีทางขึ้นเว้ยที่ที่ที่ขึ้นไปหาปะอาคาประยุทธ์ไงนั่นแหละ
ไม่ใช่เข้าไปทางลาวาอ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไงทางขึ้น
ไหนฝั่งไหนวะอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
เนี่ยอยู่อยู่ฝั่งไอ้ฝั่งกองอ่ะ
ฝั่งกล่องเหรอไหนว่ากล่องอ่ากล่อง
อ่ะมันอยู่ตรงนี้นี่มันมีรูตรงนี้
อ่ะก็ใช่ไงก็ใช่ไม่ไม่มึงอยู่ไหนตอนนั้นมึงอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงลูกบอลเหลืองๆอ่ะ
ไหนวะอ๋อ
เนี่ยเข้ามาข้างในเนี่ยเนี่ย
ไหนเข้าไปข้างในอ่ะเราเข้าข้างในดิอ่าแต่ไม่ที่กูบอกมันไม่ใช่อย่างนี้นูเปอร์ตรงเนี้ยมันคือทางขึ้นตรงนี้ไงที่เราไปรับ quest อะเนี่ยเห็นปะมันเหมือนมันพังไปไงเนี่ยเห็นปะนี่ใช่ไหมอ่ะ
ทำเน่ามาเลย
โอเคประมาณนี้ปั๊บไปต่อไปเลยก่อนต่อไป ก่อนนี้นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมก่อนนั้นมันเหมือนเป็นสีฟ้าๆอ๋อน่าจะเป็นการสะท้อนนะครับของแสง
ดูหน้าไอ้นั่นนี่ <chuckles>
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมีตรงนู้นอีกนะครับเกาะโคลอเซียมนะตรงนู้นอีกคือเกรียนมากเลยอะทำมาแบบเพื่อกินเกรียนเลยนะโอเค ประมาณนี้เนาะนูเปอร์เนาะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไป
เลลี่อยู่เปล่า
map จริงกันไหมไป พี วี พี กัน ไปล่าค่าหัวกัน
โอเคได้ได้ได้
โอเคคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะสำหรับ map เถื่อนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเดือดกันที่เซิร์ฟธรรมดากันดีกว่าลุยต่อเลยนะครับไป พี วี พี เฮ้ยคนดูครับผมเข้ามาละเฮ้ยเหมือนเจอมาทันว่ะ รู้จักมาทันไหม นัก cast เกมในตำนานอ่ะของ
ทัน
Blox Fruits เลยนะมาทันอ่ะมาทันอ่ะรู้จักไหมเอาเลยละกันไม่รู้อ่ะเอาเลยละกันไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่ไม่รู้
เพราะมันผ่านมาหลายปีแล้วนี่ไงใครรู้จักพี่ทันก็คอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคก็เป็นนัก cast เกมอีกหนึ่งคนที่มาพร้อมผมนะแต่เขาทำก่อนผม เออเขาทำก่อนผมนะก็สองสามปีสามปีนั่นแหละนะครับ ว้าวว้าว โอ้โหขนาดกูฝึกมาแล้วนะเนี่ยเอาละ runner อีกละ running runner อีกนั่นแหละนี่ไงลูก runner เหรอนี่ไง runner นะ runner นะอืมมา ฝีมือผมก็ถือว่าเดือดเดือดขึ้นกว่าเดิมนะแจ็คบอกว่าเดือดขึ้นกว่าเดิมเมื่อก่อนนี้ผมทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับเล่นไม่เป็นเลยนะครับจริงๆผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับลองไปดูคลิปในเก่าๆดูนะครับเฮ้ยกูโดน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 สองหนึ่ง โดนสองหนึ่งเว้ย ลูเปอร์เร็วๆมาลูเปอร์เร็วๆมากูโดนสองหนึ่งกูตาย แน่ๆเลยว่ะตายแน่ๆเลยเพื่อนนี่ไงโดนไปสิโดนไปสิอืม ค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นน้องๆก็อย่าไปด่าใครนะครับถ้าเกิดว่าชนะได้หรืออะไรเงี้ยอย่าไปเลื้อนนะครับผมอย่าไปเลื้อนแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเลื้อนมาเราก็เลื้อนกลับได้เลยนะครับตามสูตรตามรูปแบบแตกหนึ่งครับผม โอเคสองตัวลุมเลยมาให้ลุมเลยละกันนะครับชิวๆนะครับมาดิผมเล่นเป็นแค่มังกรนะถ้าเกิดว่าใครด่ากากก็นั่นแหละครับผมกากจริงๆแหละแต่ก็คือเล่นได้ครับ เล่นได้ก็โอเคแล้วแหละนะครับผมไอ้แจ็คบอกว่าโอเคแล้วเพื่อนนี่ไงนูเปอร์มายังเข้าเซิร์ฟได้เปล่า
มาละมาละกำลังไปเลย
อืมนี่ไง โอ้ไม่ได้อยู่ในนี้มัน warp หนีแตกแล้วโอเคนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะหนีอย่าไม่ให้หนีเว้ยไม่ให้หนี ไม่ใช่มันจะหนีกู นูบมันหนีกูแล้ว
คนเอาจัดเลย
มือมือความมืดมาได้ปะ
ดาร์กเหรอ
เออเข้ามาก็คือดีเลย
ไม่มีอะไรแต่มังกร ไม่ได้ทำไว้
เฮ้ย กูบังคับไม่ได้ว่ะอุ้ยเร็ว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 มามาที่ต้นต้นต้นไม้บอสต้นไม้บอสต้นไม้บอสอ่ะนี่ไงเชื่อเร็วเร็วเร็วมันออกไปแล้วนูบเออนูบเร็วเร็ว
แล้ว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 
ไม่ใช่กูโดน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 นูบนูบนูบกูโดนกูโดนกูโดนโอเค
รับแอร์ยัง
ยัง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 นูบขอโทษ
รับแอร์ก่อนรับแอร์ก่อนแล้วตายนะ
เคเคเคไปออกไปดิ
โอ้เยอะจังวะ
เชื่อนูบมันอยู่ข้างในเอ้ยมันอยู่ตรงนี้นูบ เชื่อกูจะตายแล้ว ชิบหายละนี่ไง
เอามันเอามันได้ไหม
จะตาย ได้เฮ้ยไม่เอ้ยไอ้เชยจูกูไอ้เชยดู
มันจุกมันจุก นี่ไงโดน
เชี่ยเอาให้ได้เอาให้ได้จิ้วเดียวอืแค่จิ้วเดียวเท่านั้นอ้นแค่จิ้วเดียวแค่จิ้วเดียวมันไม่ยากเลยเชื่อมันนู่นแล้วไอ้เชี่ยมันมันมีพวกพวกตามไปแล้วไอ้เชี่ย
วิ่งไวจังวะ
ไอ้เชี่ยมีคนไปเลยดูไอ้เชี่ยมันมันจะเล่นหลอกเราเว้ยมันจะนั่นไงกูว่าแล้วโดนแน่ๆเลย
อัดว่าไปไหนวะกลับคืนเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่เอามันเอามันนี่นี่ดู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 
แอร์เข้า
เอาดิ
โอ้โอ้มัน
เอาอยู่ดินี่เหรอไอ้เชี่ยมันดูแล้วมันดูแล้วมันมาดูเชี่ยไปแล้วดู
มันไปไหนวะ มันขับมันเข้า
เชี่ยโคตรเกลียดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย มันไปไหนวะ
มันว่าไปนี่หรือเปล่าวะกูงงไปหมดแล้วไอ้เชี่ยกูงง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 
โอ้มันหนีไปไหนเราไม่รู้อะหายไปละ
ไอ้เชี่ยกูว่าไม่ต้องเอาแล้วแหละนะนูไปเชี่ยเหนื่อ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 ยเชี่ย ไม่ดีสนุกไหมกูว่าแม่งสนุกไหมเกมเชี่ยเนี่ยไอ้สัตว์ไม่หายไปไหนแล้วนะนู
มันจะหนีออกประเทศไปละ
หนีไปแล้วเหรอเชี่ยโคตรเกรียนเลยว่ะ
หนีโคตรไว
อืม เราไปหาเซิร์ฟสองไหมนูเปอร์ปะ
ไปดิ
เอาล่ะคนดู อันนี้ก็ได้เป็นเซิร์ฟสุดท้ายแล้วนะไมค์กูแตกปะนูเปอร์
ไม่แตก
โอเคเลยนูเปอร์เอานะโอ้โห ping เยอะมากเพื่อนใช่ปะ
โคตรปิงเลย
โคตร ping เลยนะครับนี่ดูดิโอ้โหไอเชี่ยมันเดินไปเป็นเก้าสองเก้าสี่เก้าแล้วโอ้โห
บอก
skill พึ่งมาไอ้ดูมึงเอาเซิร์ฟเลยเนี่ยโอ้โห
ไม่รู้ว่าเกม
ดูมึงดูไอ้เชี่ย
ไม่รู้ว่า
ping อย่างเยอะเลยก็นี่นะครับผมความแตกต่างของเซิร์ฟแท้กับเซิร์ฟเถื่อนนี่ก็แน่นอนครับเซิร์ฟแท้ก็ดีกว่าเพราะว่าเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยเขาทำมาเกรียนเนาะนูเปอร์ต้องพูดอย่างเงี้ย นะครับนี่เดือดไหม
แต่โคตรปิงเลย
เดือดไปดิเฮ้ยโดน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 เฮ้ยกูกูโดนมึงหรือเปล่าหรือมึงโดนกู
โดนใครดูดีๆ
เออกูงงไปหมดละ เอออ่าอ่าโอ้โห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 กว่ายิงโดนโอ้โหยิงไม่โดนสักเม็ดเนี่ยนะเฮ้ยเริ่มเฮ้ยเริ่มเริ่มมาแล้วนี่เริ่มเริ่มตรงแล้วปะเอ้ย
โอ้ปิงปิง
โอ้โห ตรงมาก โอ้โห ตรงมาก กดไปตั้งแต่เมื่อเช้าตรงมากเลย
โอ้โดนรวบ
ตรงมากเลย อ่ะ โดน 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 นี่ไง เฮ้ย นุ๊บไม่ไหวว่ะ
ปิง
ปิงเกินนะครับ ก็เอางี้คลิปนี้แล้วก็มาในรายการนะนุ๊บเนาะ
โอเค
โอเคนะครับ ก็ใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe แล้วเจอ map เถื่อนเกรียนๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันเนาะ มาว่ามันความเกรียนมีอะไรบ้างใน map แบบนั้นนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับ map เถื่อนจะไม่เหมือน map แท้อยู่แล้วนะครับ มีความเกรียนอยู่ในนั้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะนุปเปอร์เนาะ เจอกันใหม่นะครับ
ใช่
คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ปัง
บ๊ายบายครับ บุยบุยจุ๊บๆนะครับ
จะดึงเธอมาแนบกายไม่ยอมให้เธอนั้นไปไหนก็เธอในทุกๆวันไม่ว่า all day หรือ all night ช่วงเวลาที่เธอนั้นเจอกับความทุกข์